สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราพาคุณผู้ชมมาเที่ยวทะเลอีกแล้วนะครับ
ครับ
เราอยู่กันที่บริเวณของหาดสังวานของเกาะล้านจังหวัดชลบุรีครับ เพื่อที่จะพาคุณผู้ชมมาพักผ่อนกันหน่อยนะฮะในช่วงนี้
ครับผม
แต่เราไม่ได้มาพักผ่อนอย่างเดียวครับ เราจะพาคุณผู้ชมมาสร้างบ้านให้ปลาอยู่กันด้วย
ครับ
การที่สร้างบ้านให้ปลาอยู่นั่นก็คือการอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลอย่างหนึ่งก็คือการช่วยปลูกปะการังนั่นเองครับ
อ๋อ
โดยปกติแล้วทั้งคนไทยเองและก็ชาวต่างชาตินะครับ ส่วนใหญ่ชอบมาเที่ยวดูปะการังในแนวตามชายฝั่งของประเทศไทยนะครับ
ครับผม อ่าฮะ
ไม่ต่ำกว่า 10 ล้านคนต่อปีครับ
เฮ้ยจริงเหรอแล้วโอ้ยเยอะเหมือนกันนะฮะผม
เยอะขนาดนั้นเลยแหละด้วยสาเหตุนี้เองครับ จึงทำให้ปะการังจำนวนมากครับมีความเสื่อมสลาย เราสองคนเลยอยากที่จะมาเรียนรู้วิธีการอนุรักษ์ธรรมชาติ
ครับผม
แนวชายฝั่งทะเลอย่างเช่นปะการังนี้ดูในวันนี้ครับ
ครับผม นอกจากนั้นเราจะมาเรียนรู้เรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมทางทะเลนะครับผมแล้วก็วิธีอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติอย่างที่เปอร์พูดคือปะการังนะครับโดยเราจะไปพูดคุยกับดร.ธรธำรงนาวาสวัสดิ์นะครับผู้เชี่ยวชาญทางทรัพยากรทางทะเล
ครับ ก็ทั้งหมดนี้ติดตามได้ในรายการหนึ่งวันเดียวกันวันนี้ครับ
ไปเหอะผมเปียกถึงตูดแล้ว
<laughs> ทำอะไรกันอยู่ครับ
ฮะ
อ๋อจะเอาปะการังมาใส่ในคอรัลบอลครับ
งี้ไปเอามาจากไหนครับ
นี่เอามาจากตรง หน้าหาดครับกำลังข้างๆนี่ครับ
อ๋อฮะ
อันนี้เป็นปะการังเขากวางครับ
สองชนิดไม่เหมือนกันนะคะ
อันนี้คือเขากวางปะการังคือตัวที่มันอยู่ในร่องรูๆนี่ใช่ไหมครับ
ครับ รูนี่คือหนึ่งตัวครับหนึ่งรูนี่คือหนึ่งตัว
รูหนึ่งคือหนึ่งตัว
ครับ
อืม
จริงหรือเปล่าที่สังเกตว่าปะการังที่ตายแล้วกับเป็นอยู่สีจะแตกต่างกัน
ครับ
ถ้ามีปะการังอาศัยอยู่คือจะเป็นสีอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับอย่างนี้คือข้างล่างเริ่มตายแล้วครับ
นี่เนี่ยสีจะเริ่มขาว
อ๋อซีดนะฮะ
ครับ
ใส่ให้มันอยู่ในน้ำตลอดนี่คือไม่ให้มันตายใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ๋อถ้าขึ้นมาอยู่สักพักจะ
แล้วเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนมันจะไม่ตายเหรอ
ขึ้นมาได้ประมาณครึ่งชั่วโมงอะฮะ
แล้วก็จะซีดลงซีดลงเนี่ยฮะ
มันจะเหมือนกับว่ามันจะเครียด
เครียดได้ด้วย
ได้ครับ
แล้วนี่ทำอะไรครับ
อันนี้คือลองจะเอาน้ำขึ้นมาอยู่บนฝั่ง
อ๋อ
อ๋อแล้วอย่างนี้มันไม่เมาขึ้นเหรอครับ
ไม่เมาครับไม่เมาอะ
<laughs>
และตอนนี้ครับเราก็อยู่กับดร.ธรธำรงนาวาสวัสดิ์นะครับซึ่งเป็นรองคณบดีอยู่คณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับสวัสดีครับดร.ธรครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บสวัสดีครับผม
วันนี้ครับเรามาทำอะไรกันครับดร.ธรครับ
จริงๆแล้วเนี่ยฮะเรามาทำอะไรหลายอย่าง ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรก เรามีค่ายเยาวชน ซึ่งมีนิสิตประมาณ 70 คนจากคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มาร่วมมือกันทำงานเพื่อการอนุรักษ์ทะเล เรามีสมาพันธ์เหล็กและเหล็กกล้าแห่งประเทศไทยที่เข้ามาช่วยร่วมมือในการจัดทำปะการังเทียมในรูปแบบใหม่
ครับ
เรามีหน่วยงานอื่นๆ ยกตัวอย่างเช่น เมืองพัทยาซึ่งเป็นหน่วยงานท้องถิ่น แล้วก็จะมีพวกสกูตเตอร์ผู้ประกอบการการท่องเที่ยว
ครับผม
รวมถึงบริษัทอื่นๆ ที่ช่วย
ครับ
support ในปะการังเทียมในอีกรูปแบบหนึ่ง ทั้งหมดที่เรามาทำเนี่ยคำตอบที่ตรงไปตรงมาที่สุดก็คือ
ครับ
เรามาช่วยทะเลครับ
ครับ
ครับผมช่วยทะเลยังไงฮะ
เมืองพัทยาก็ได้ตระหนักว่าแนวปะการังที่เราอยู่ข้างหลังพวกเราเนี่ยมีความสำคัญสูงสุดคนที่เกาะล้านก็ทราบดีว่าลูกหลานของเขาก็ต้องอยู่กับแนวปะการังนี้ต่อไป นั่นก็คือเหตุผลสำคัญที่เราเข้ามาช่วยทะเลเพื่อให้ทะเลช่วยคนเกาะล้าน ช่วยคนพัทยาและช่วยคนไทยได้
ตัวปะการังเนี่ยมันเป็นอะไรครับ
ปะการังเป็นสัตว์ที่เก่าแก่ที่สุดกลุ่มหนึ่งของโลกปะการังในหนึ่งก้อนเนี่ยมีปะการังหลายพันหลายหมื่นตัวมาอาศัยอยู่รวมกันปะการังใช้วิธีการดึงแคลเซียมจากน้ำทะเลมาทำให้กลายเป็นหินปูนสร้างมาเป็นบ้านเขาปะการังเองจะมีช่วงเวลาอันเป็นค่ำคืนที่พระจันทร์เต็มดวง2 คืนหลังจากน้ำขึ้นสูงสุดในช่วงนั้นปะการังจะออกไข่เกือบเกือบพร้อมกันทั้งทะเลตัวหนึ่งเนี่ยออกไข่ตัวหนึ่งมีสเปิร์มปะการังออกมาจูจีกันไม่ได้ปะการังต้องปล่อยไข่กับสเปิร์มมาจูจีกันในน้ำเพียงแต่ว่ามันต้องมีเวลานัดณเวลาที่พระจันทร์เต็มดวงในหน้าร้อนคือส่วนใหญ่ที่พร้อมจะออกไข่ในทะเลเนี่ยก็จะปล่อยไข่กับสเปิร์มมาจะเห็นท่วมทะเลเป็นปะการังผมเคยไปนั่งดูอยู่ฮะมันพ่นไข่ออกมาสวยมากแล้วทั้งทะเลนะฮะมันจะเหมือนกับ
ลอยอ๋อ บิบบับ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 
วิมาน เต็มไปหมดผสมในน้ำเสร็จก็จะกลายเป็นตัวอ่อนปะการังขนาดจิ๋วมากตัวจิ๋วๆจะลอยไปตามน้ำเป็นแพลงก์ตอนที่อาจจะผ่านไป7 วัน 10 วันในช่วงระยะเวลานั้นปะการังที่ผสมพันธุ์อยู่ที่เกาะสากลอยมาถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเจอน้ำตื้นเจอแผ่นที่สำคัญก็คือต้องมีของแข็งให้มันเกาะอาจจะเป็นปะการังที่ตายอยู่ดั้งเดิมอาจจะเป็นหินมันก็เกาะปุ๊บมา1ตัวแตกหน่อแตกหน่อ3ตัว5ตัวกลายเป็นกิ่งปะการังชนิดนี้ก็จะสร้างมาลักษณะกิ่งอีกชนิดหนึ่งก็จะเป็นก้อนอีกชนิดหนึ่งอาจจะเป็นก้อนเหมือนกันแต่มีร่องรอยทางนี้มันก็จะมีอีกหลาย
ก็มันสร้างหินปูนขึ้นมาอีก ครับผม
ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละตัวจะวางแผนว่าฉันจะไปทางไหน
รูปแบบ มันเป็นชีวิตของชีวิตของเขา
ทิศทางยังไง แนวปะการังมันมีความสำคัญยังไงฮะ
ฮะ
ยกตัวอย่างง่ายๆว่าแนวปะการัง ทำงานเป็นเหมือนเขื่อนธรรมชาติ ป้องกันคลื่นลม คลื่นลมที่พุ่งเข้ามากระแทกแนวปะการังก็จะมีน้ำหนักเบาลงทำให้เกิดหาดสวยงามหลายแห่ง ถ้าไม่มีแนวปะการังก็คือตรงนี้ก็โดนกัดเซาะทะลุไปจนถึงภูเขานะครับ เรื่องที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวก็มาจากแนวปะการังปลาที่คุณกิน
คือคนก็จะมาดูปะการัง
เมื่อกลางวันก็เป็นปลาที่อาศัยอยู่ในแนวปะการัง เพราะฉะนั้นว่าง่าย ๆ ก็คือปะการังคือโลกของคนที่อยู่ติดทะเล ความสำคัญกว้างไกลมหาศาล
แล้วที่บอกว่ามันเสื่อมโทรมอย่างเงี้ยครับเราไปเจอว่ามันเสื่อมโทรมได้ยังไงฮะ
คือเดิมทีเนี่ยปะการังมันเคยมีมากกว่านี้ แต่หลังจากที่มันมีความทรุดโทรมเกิดขึ้น หลายต่อหลายอย่างมันเปลี่ยนไป ก็คือเราก็พยายามจะช่วยอนุบาลพวกลูกปลาลูกสัตว์น้ำแต่นั่นเป็นได้แค่ส่วนเสี้ยวเล็ก ๆ ส่วนหนึ่งแล้วก็ออกแบบ coral ball ลักษณะมันจะเหมือนปะการังก้อนเลย แล้วก็จะมีปะการังพุ่มขึ้นเป็นพุ่มๆซึ่งเหมือนลักษณะคล้ายแนวปะการังในธรรมชาติ
พอมันโตขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเหมือนธรรมชาติเลย
มันก็จะคลุมไอ้วัตถุพวกนั้นปะการังที่เราเอามาปลูกเนี่ยก็คือพวกปะการังที่ตกมาหักเราไม่ได้เพาะเมล็ดปะการังนะฮะเราทำไม่ได้ แต่มีปะการังบางครั้งมีคลื่นลมปะการังเขากวางหักลงไปเป็นกิ่งๆกองอยู่กับพื้นเราก็นำปะการังพวกนั้นมา พอเขาโตขึ้นเนี่ยบางส่วนถ้าเกิดโตเป็นกอใหญ่ๆ แล้วก็สามารถที่จะย้ายกลับเข้ามารวมกับแนวปะการังของเดิมได้ ขณะที่เล็ก ๆ ที่เราอนุบาลอยู่เนี่ยมันก็จะมีการงอกขยายต่อไป
ปะการังเทียมที่มาลงเนี่ยมันมีกี่ประเภทกี่ชนิดอะไรบ้างครับเนี่ย
คือปะการังเทียมที่เรามาลงนะฮะอย่างแรกสุดเราเรียกว่า coral ball นะฮะ coral ball เนี่ยออกแบบเลียนแบบปะการังก้อนตามธรรมชาติของเกาะล้านด้วย เพราะว่าปะการังก้อนของเกาะล้านเนี่ยจะอยู่สูงประมาณสักเมตรเมตรครึ่งซึ่งเราก็ออกแบบของเราเนี่ยสูงประมาณเมตรหนึ่งเป็นครึ่งวงกลม น้ำหนักประมาณ 150 กิโลกรัม จะมีรูดูรูเสร็จแล้วเราก็เอาไอ้นั่นเนี่ยมาวางนอกแนวออกไปหน่อยนึงแล้วก็ใช้ปะการังพุ่มมาเสียบปะการังพุ่มพวกนี้ก็จะโตขึ้นมา แล้วก็จะขึ้นอยู่ตามธรรมชาติ ซึ่งปะการังพุ่มก็จะเกาะอยู่กับปะการังก้อนอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าตอนนี้มันก็ปริมาณมันก็ลดน้อยลงเราก็พยายามช่วย
แต่พอโตขึ้นปุ๊บมันก็จะกลายเป็นพุ่มที่สวยคลุม
ก็จะคลุม
ใช่ครับ
ทั้งก้อน
คลุมทั้งก้อนขึ้นมานะฮะ